สวัสดีครับ เจอกับ Camry Journey กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ number one สำหรับผมนะตอนนี้เลยนะครับผมนะก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวครับผมนะซึ่งอยู่บนถนนอ่อนนุชนะครับทุกคนเนี่ยครับผมพอ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะเจอที่จอดรถครับทุกคนก็มีที่จอดรถ จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ สามารถรองรับได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม สิบถึงสิบห้า คันพอไหวนะครับทุกคนอ่ะเรามา เราก็ขึ้นบันไดมานิดนึงนะครับผมนี่คือสภาพบรรยากาศของร้านนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มเล็กๆนะครับ ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้คือกากหมูครับ วันนี้ทอดได้ สุดยอดมากๆครับผมนะกรอบเกลียวนะครับ แล้วก็มีน้ำมันนิดๆเนี่ยครับนะแล้วก็มีใบโหระพานะครับ สภาพบรรยากาศในร้านนะครับ วันอาทิตย์ก่อนเที่ยงนะครับ ผมยังพอไหวนะ บางคนไปประมาณแบบเที่ยงครึ่งบ่ายๆก็อาจจะต้องนั่งรอนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เป็นหน้าตานะสำหรับผมนะสั่ง เส้นหมี่ครับ เส้นหมี่เนื้อเปื่อยนะครับผมนะนี่ครับมัน คือมันเข้มข้นดีมากเลยนะ น้ำส้มไปตักน้ำส้มไปสามช้อนนะครับนี่ มันตามสูตรเบสิกเลยทุกคนนะครับผมนะแล้วพริกที่นี่เขาเปลี่ยนสูตรครับทุกคนเนี่ยครับ พริกที่นี่เขาเผ็ดนะ เขาเปลี่ยนสูตรเลยนะคือแบบโอ้เผ็ด อยู่กำลังดีเลยทุกคนนะครับเนี่ยแล้วก็ ใส่น้ำตาลไปสักนิดนึงนะครับผมนะครับ number one จริงๆเลยนะเนี่ยครับที่เห็นนี่คือแมงวันอยู่ตัวหนึ่งครับต้องปัดนิดนึงนะครับ นะครับบางทีมันก็มีบ้างนะครับนี่ ไป นะเดี๋ยวเราก็จะเอา เจ้า ไอ้ กากหมูเนี่ยครับเทลงไปเลยนะครับทุกคนสำหรับผมนะกินอย่างนี้แหละนะครับ กากหมูนี่ถ้วยละยี่สิบบาทนะครับผมนะแล้วเราก็คลุกๆอ้าวแล้วเราแล้วผมวางโทรศัพท์ไปไว้ไหนแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย อ่ะกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ครับ เส้นครับสุดยอดมากครับคือ น้ำ เขาข้นมากก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวนะข้นมากๆถือว่าจัดเป็นอันดับหนึ่งของผมเลยลองตามมากินกันดูนะครับผมในซอยอ่อนนุชครับผม